คะได้ตั้งค่าจบ 60,000 นาทีไวเลยเนาะนะคะคลิปอย่างน้อยนะคะเพื่อนเคยบอกเนาะอย่างน้อยประมาณ 4-5 คลิปนะคะส่งคลิปเดียว เล็กก็ ทำคลิปอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆนะคะมียอดวิวเยอะๆอะไรเอ่ย <laughs> ถาเขาก็ เพิ่งจะผ่านได้มา 3-4 วันเลยนะคะผ่าน 60,000 นาทีได้คลิปเรียวเขาปังเนาะคลิปเรียวเขาจะไลฟ์แค่สัก1 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราก็ได้ไปไม่นานเพิ่งจะขึ้นมานะ <laughs> อ๋อคุณอนุทิตาบอกไม่ต้องอ๋อค่ะค่ะ <coughs> คุณสายทอง พี่เล็กเองก็รู้สึกว่าพี่เล็กก็มีความตั้งใจนะผ่านทุกอย่างแล้วจ้าอู้ลาดนะคะทักทายกันวันนี้เราก็รู้สึกว่า เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะก็มีจุดมุ่งถ่ายพี่ประคองค่ะ วันนี้เล็กก็มีข่าวดีก็คือได้เหรียญวิ่งไลฟ์สดนะคะ <laughs> ยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะเรื่องจริงเลยค่ะเพื่อนๆถึงเพื่อนๆที่ผ่านไปแล้ว ก็ต้องทำเหมือนกันนะคะต้องไปเช็คหลังบ้านที่มารออยู่หน้าบ้านนะคะก็อาจจะช้านิดนะคะ ก็ <coughs> ไม่อยากขึ้นช้าหรอกค่ะแต่ว่า วันนี้มีเพื่อนหลายท่านเลยนะคะ ขอตัวจ้าน้องได้ค่ะพี่ประคองก็ไปทำ <coughs> เราก็ต้องดูทุกวันนั่นแหละค่ะ เราต้องดูทุกวัน ค่ะคุณอนุทิตาพรมดีกำลังรับชมคุณพี่น่ารักคุณพี่แสนสวยนะคะมาให้กำลังใจแล้วค่ะปังๆนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องมาลีนะคะสวัสดีครับ น้องมาลีก็ตอนวันนี้รู้สึกว่า เมื่อเช้าพี่เล็กเข้าไปห้องค่ะพี่เล็กน้องมาลีสุขสยมนะคะบอกมาส่งกำลังใจให้ค่ะรักรักค่ะรักรักเพื่อนๆทุกคนนะคะน้องๆทุกคนให้แก่กันนะคะ เราจะไปกันข้างหน้าต้องมีเพื่อนนะคะเพื่อนเยอะๆนะคะก็จะได้อบอุ่นนะคะ มีความยินดีปรีดาที่ได้มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เนาะ นะคะวันนี้เราก็ออกเนาะนะคะขอให้เป็นกำลังใจให้กันคุณดีไซเนอร์หัวใจเกษตรสวัสดีครับเอากำลังใจมาฝากครับ ถ่ายยุพี่เล็กหน่อยค่ะนะคะ วันนี้อาจจะมีรางวัลนะคะ <laughs> ถ่ายยุพี่เล็กหน่อย คำเชิญกับเรียวเนาะ <laughs> ให้เราผ่านเรียวก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะขยันอดทนสม่ำเสมอก็เราก็คุยแบบว่าไปเรื่อยๆนะคะพี่ลำยองนะคะเราก็ไม่ต้องคุยอะไรมากมายเนาะนะคะทักทายสวัสดีเสียงเพลงนะคะเพื่อนๆเนาะ จ้า <laughs> เนาะพี่ <laughs> ใช่เราเล่นไว้นานแต่ว่าคลิปยาวพี่ไม่ลบแล้วนะคะคลิปยาวรอการทดสอบนะคะก็เป็นการรออย่างเดียวนะคะก็ไม่คิดว่าจะต้องทำอะไรเนาะนะคะไม่ให้ บอกสวัสดีจ้าค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่หนูจีเรียงความ รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เติมกำลังใจให้กันนะคะโอ้รักมาก่อนนะคะเติมกำลังใจนะคะเล็กก็รักรักค่ะให้กำลังใจพี่ลำยองถึงบ้านใครก็ อาจจะเป็นบางครั้งนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเล็กเองก็ไปไม่ทั่วนะบ้านเยอะนะน้องนรินทร์สุราชมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ น้องมารีบอกยินดีด้วยค่ะนะคะคุณพี่สมจิตส่งกำลังใจให้ค่ะ น้องณฐาเขามี สวัสดีค่ะน้องกิตินันบอกวันนี้เจ้าของห้องสวยนะ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากค่ะแล้ว <laughs> ผลสุดท้ายเป็นไงคะ slow motion นะคะ <laughs> slow motion แวบไปเลยเนาะ สัญญาณถ้าว่างเวลานี้นะคะก็เข้าไปตรวจหลังบ้านให้กับเล็กบ้างเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะวันนี้เองก็ยังไม่มีถึงบ้านใครก็ อาจจะเป็นบางครั้งนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเล็กเองก็ไปไม่ทั่วนะบ้านเยอะค่ะคุณสายทองบอกว่าไงคะคุณสายทองก้อนพวงมานะคะสวัสดีค่ะคุณสายทอง บอกมีปัญหาอยู่มา2 วันนะคะ <laughs> 2 วันเกี่ยวกับการไลฟ์สด <laughs> เตรียมตัวไม่พร้อม แบตทักษะในการพูดนะคะเพื่อนๆเวลาเขาทำคลิปยาวนะคะพี่เล็กเข้าไปดูก็รู้สึกว่าเขาก็คุยดีเนาะนะคะ ขึ้น3 ข้อนี้ถึงจะผ่านใช่ค่ะ <laughs> คุณพี่สายทองบอกใช่เลยเนาะนะคะ3 ข้อนี้ถึงทองนะคะ พุแตกเลยนะคะได้ตั้งค่าจบ 60,000 นาทีไวเลยเนาะนะคะ ก็หวังไว้เช่นนั้นนะคะเพื่อนๆทุกคนก็ที่ผ่านไปแล้วนะคะก็ขอให้ใส่เสื้อผ้า <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าเรายังไม่ วันนี้ก็ใครที่เป็นคุณย่าคุณยายคุณหลานคุณมีหลานมีอะไรกันหมดแล้วนะคะแต่กันค่ะ หลานนั่งอยู่ข้างๆ <laughs> มาส่งพลังบวกจ้าวันนี้ไม่ได้เข้าไปห้องน้องเลยนะคะบางท่านก็อาจจะยังไม่มีนะคะ <laughs> คุณน้องวันธนาจันทร์ก็สวัสดีค่ะคุณพี่ประคองนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณพี่ศรีนวลด้วยนะคะไม่ต้องเอาค่ะเพราะจะติดต้นฉบับ น้อย อ๋อ จะไม่มีเสียงค่ะเป็นคลิปซ้ำค่ะ นั่งร้องไห้นะคะ น้องติวเตอร์ก็ร้องไห้เวลาตัดผมเลยนะคะพี่เล็กก็ลบเลยนะคะส่งคลิปเรียวไป มาหนึ่งท่านเนาะนะคะ สองท่านน้องวันธนาจันทองด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแต่ว่าน้องวันธนาจันทองนี่ก็เห็นนั้นถามบอกว่ายินดีนะครับนะคะ ก็อันเนี้ยค่ะมันก็ห้องนี้เข้ามามีแต่ คนเราถ้าไม่มีแบตเตอรี่อ่อนนะคะรู้สึกว่ามันจะขาดขาดหายหายนะอย่างวันนั้นนะเล็กก็ไหลๆไป <laughs> เล่าค่ะทักทายพี่เล็กเนาะนะคะน้องกิตินันก็ทักทายกลับเนาะ วันน้องวันธนาก็สวัสดีค่ะคุณพี่สม ถือว่าสุดยอดแล้วนะทำอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ เราตั้งใจทำ อนุมัติให้เรากันสักทีนะคะชุดนี้ <laughs> คุณวันธนาก็สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีพี่ประคองไม่ใช่วันหยุด ก็เป็นเรื่องปกติเราก็ต้องทำงานกันเนาะ วันนี้เล็กเคลียร์หลังบ้านพี่ตาพรมดีสวัสดีค่ะน้องดีไซเนอร์นะคะทักทายน้องดีไซเนอร์ ตัดเป็นเรียวอย่าเอานะคะ เดี๋ยวพี่เล็กทักกอดกอดกันได้นะคะแล้วน้องแสงอุ่นก็สวัสดีครับคุณพี่มารี ทักทายคุณพี่มารีนะเช่นกัน น้องนั้นก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะจากสุพรรณบุรีขอบคุณนะคะรักๆค่ะรักๆรักๆรัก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 อุ้ยผ่านเข้ามาแล้วก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆได้ดูนะคะแต่ว่าเราก็ บอดนะ <laughs> บางทีมันก็คิดไม่ออกนะคะไม่รู้จะไปหาตรงไหนคลิปตรงไหนผ่านกันเข้าไปได้นะคะ พี่เล็กเองก็อยากจะผ่านเนาะอยากจะผ่านนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันว่า วันนี้มีเพื่อนหลายท่านเลยนะคะ ขอตัวจ้าน้องได้ค่ะพี่ประคองก็ไปทำคุณพี่น่ารักคุณพี่แสนสวยนะคะมาให้กำลังใจแล้วค่ะปังๆนะคะขอบคุณค่ะ เริ่มมาเลยนะคะตั้งแต่แรกเล่นเลย คลิปเรียวนะ เล็กใส่เพลงมาตลอดนะคะเล็กใส่เพลงมาตลอดตั้งแต่น้องติวเตอร์ยังเล็กอันเนี้ยมันเป็นการดีนะเข้ามาทักทายในไลฟ์สดนะคะคุณ มันเหมือนแบบว่ามันเข้าตรงจุด3ข้อนี้ถึงจะผ่านใช่ค่ะ <laughs> คุณพี่สายทองบอกใช่เลยเนาะนะคะ3ข้อนี้ถึงได้กดคอมเมนต์ให้เงียบนะยอดวิวก็น้อยลง เข้าไปดูเจอนะเจอตรงกล่องสนับสนุน <laughs> เข้าไปเจอเลยค่ะเพื่อน คุณวันธนาจันทองกำลังรับชมนะคะ รับชมเข้ามาหน้าบ้านได้เลยนะคะ พี่ประคองบอกว่าสวัสดีพี่เล็กทักกอดกอดกันได้นะคะแล้วน้องแสงอุ่นก็สวัสดีครับคุณพี่มารี ทักทายคุณพี่มารีนะเช่นกัน น้องนะทักทายกันเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณพี่หนูจีเลยนะคะน้องจำเริญสวัสดีครับคุณอนุจิตานะคะน้องดีไซเนอร์บอกว่าพอตัดไปเรียวแล้วไม่มีเสียง ผมลบ รอรอรอนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นนะคะเราต้อง ขอให้เราถ่ายกันนะ <laughs> ทักครับทักครับ <laughs> ทักครับนะคะโอเคทักคุณค่ะน้องจำเริญสวัสดีครับคุณอนุจิตานะคะน้องดีไซเนอร์บอกว่าพอตัดไปเรียวแล้วไม่มีเสียง ผมลบ รอรอรอนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นนะคะเราต้อง ขอให้เราถ่ายกันนะ <laughs> ทักครับทักครับ <laughs> ทักครับนะคะโอเค